Debut stage อย่างเต็มที่เราเป็นไงบ้าง
ครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆ Special Unit นะครับ Close Friend Debut นะครับเพลงวันนี้เป็นเพลงใหม่เลยนะครับที่เราทำขึ้นมาใช่ไหมครับเพื่อให้กับน้องๆกลุ่ม Close Friend ซึ่งเป็น Special Unit นะครับ ใน LastIdol Season 1 นี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ทาง True เนี่ยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่เราได้เอาสรรพกำลังของ True 5G นะครับมาช่วย power ให้ stage นะครับที่น้องๆได้ perform นะครับ เป็นเวทีที่มีความสนุกสนานแล้วก็เป็นเวทีที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะที่มาของ unit ครั้งนี้คือคนเยอะ
ครับ ที่มาของ Unit Close Friend นะครับจากน้องๆในวันนี้เนี่ยนะครับมาจากการโหวตนะครับของพลังมหาชนนะครับคนไทยนะครับผ่านในช่วงปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ครับว่าน้องๆทุกคนเนี่ยได้ฉายแสงนะครับแล้วก็มีประกายที่ สร้างความสุขให้กับคนไทยนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงกระทั่งตอนนี้นะครับทาง True 5G ก็เลยอยากจะสนับสนุนให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการฟอร์ม Special Unit ที่ชื่อว่า Close Friend นะครับ Power by True 5G เนี่ยนะครับมาผลักดันให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเอาศักยภาพของน้องๆเนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับที่เต็มรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาน้องๆเนี่ยนะครับเข้าไปออดิชั่นนะครับกับ ค่าย True CJ ของเรานะครับหรือแม้กระทั่ง True Online Station นะครับที่เป็นแหล่งรวมนะครับอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่นะครับโดยเฉพาะยิ่งเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับน้องๆก็จะมีโอกาสได้ไปมีประสบการณ์นะครับกับพี่ๆนะครับแล้วก็ professional ในวงการนะครับอันที่3เลยอย่างที่พวกเราเห็นกันนะครับ True ของเรามีสินค้าและบริการมากมายนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยเราก็ได้จำเป็นที่จะต้องมีน้องๆนะครับที่จะเข้ามาช่วยสื่อสารทางการตลาดนะครับน้องๆทุกคนจะได้ถูกเข้ามาคัดเลือกนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน commercial ของเรางานโฆษณาของเราแล้วก็แคมเปญดีๆที่ True 5G จะมอบให้กับคนไทยในปีนี้ครับ
ฝากคุณเวอร์ค่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะให้แบบติดตามผลงานของน้องๆหน่อยค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้เองทุกท่านคงได้ยินเพลงรักที่แท้ทรูนะครับซึ่งเพราะมากๆเลยเมื่อกี้ติดหูทุกคนนะครับแล้วก็น้องๆได้แสดงอย่าง top form มากเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ยินเพลงนี้กันนะครับเดือนหน้าครับเราจะมีมิวสิกวิดีโอนะครับที่พร้อมให้ทุกท่านได้ชมผ่านช่องของ True ID แล้วก็ ทุกๆ Channel นะครับที่เราได้เสริมแรงแล้วก็ร่วมกันโปรโมทให้เพลงเพลงนี้เนี่ยนะครับนำพาความสุขให้กับคนไทยแล้วก็แฟนคลับของน้องๆทุกคนนะครับที่อยู่ในที่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ให้กับClose Friend นะครับ Special Unit นะครับที่วันนี้เรามีเดบิวต์กันครับ
สำหรับน้องๆบ้างนะคะวันนี้ได้มาเด Unit Close Friend แล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยฝึกซ้อมกันมานานมากเลยค่ะ แล้ว unit Close Friend นะคะ ก็มีการเลือกที่ยาวนานที่สุดเลย เพราะว่าเราเนี่ยต้องคัดเลือกกันตั้งแต่เริ่มรายการ LastIdol Thailand เลยค่ะ แล้วก็ให้แฟนๆทุกคนนะคะ ให้ผู้ชมทุกคนเนี่ยโหวตคนที่ชื่นชอบ แล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มาเดบิวต์ในวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ในที่สุดนะคะ ก็ได้มาโชว์เพลงรักที่แท้ทรูให้กับทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังแล้วค่ะ
แน่นอนค่ะก็เอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มเราบ้างดีกว่าสำหรับคอนเซ็ปต์เราเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับคอนเซปต์นะคะของ Unit Close Friend นะคะ ชื่อก็บอกตายตัวอยู่แล้วว่า Close Friend แปลว่าเพื่อนสนิทใช่ไหมคะพวกเราเนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ที่อยากที่จะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเป็นเพื่อนกันเป็นคอนเซปต์ที่เข้าถึงง่ายนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองพวกเราแล้วรู้สึกว่าสบายใจ อยากที่จะมาหาบ่อยๆอยากที่จะมาสนับสนุนกันแล้วก็อยากที่จะมารับสิ่งดีๆจากพวกเราไปด้วยกันค่ะ
จริงๆก็คือคบกับครูดียิ่งกว่าเร็วครบแรงล้ำด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> อ๋อให้พูดอีกทีใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ
เออ
อ๋อได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ
คบกับ True
ดียิ่งกว่า เร็วครบ
แรง และ
ล้ำเย้
อ่ะถ้าเราถึงผลงานต่างๆที่มีเกิดที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้ เดบิวต์เพลงรักที่แท้ทรูออกไปแล้ว เชื่อว่าในอนาคตนะคะ ก็จะมีงานต่างๆ โอกาสต่างๆนะคะ เข้ามาให้พวกเราได้ไปแสดงแล้วก็ได้ไปโชว์ให้ทุกคนเห็นในรูปแบบใหม่ ๆ หรือว่าได้ทำให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นพวกเราในมุมมองใหม่ๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยติดตาม Unit Close Friend แล้วก็ LastIdol Thailand ด้วยค่ะ
อ่ะถามถึงความสนุกบ้างค่ะในการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะการสนุกกับการ
อ๋อการแข่งขันใช่ไหมมาฝั่งนี้หน่อยค่ะ การแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะหงหยก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคถือหน่อย
อ๋อจริงๆก็ตอนแข่งขันก็รู้สึกทั้งสนุกแล้วก็กดดันด้วยค่ะ สนุกที่ได้เจอตอนนั้นได้เจอเพื่อนๆค่ะ ได้เป็นสมาชิกชั่วคราว แล้วก็จริงๆก็สนุกเหมือนกันค่ะ ที่ได้ลงมาแสดงค่ะ แต่ไม่สนุกกับผลตัดสิน <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็มีทรูที่ยังเป็นเหมือนแสงสว่างให้เราค่ะ ให้เราได้รับโอกาสที่จะมาแสดงอีกครั้งค่ะ
ใช่คือต้องบอกว่าตอนแข่งขันในรายการใช่ไหมคะ มันเครียดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาหัวใจเรานะคะ ก็คือการมี True5G Special Unit นั่นแหละทำให้เรามีความหวังขึ้นมาเนาะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ ที่โหวตให้กับพวกเราจนมีโอกาสได้มาเป็น Close Friend ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ความผูกพันของพวกเรากับ True 5G ล่ะคะผูกพันยังไงบ้างเอ่ย
ฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นหน่อย
ค่ะก็พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสไปที่ 2XR Studio ด้วยนะคะ เราก็ได้ไปเล่นด้วยกัน แล้วก็ได้ไปแบบ ไปพูดคุยกับแฟนๆ ใน 2XR Studio ด้วยแล้วกิจกรรมวันนั้นเนี่ยก็สนุกมากๆเลยค่ะรวมไปถึงวันที่ประกาศผลรางวัลนะคะแล้วก็ได้ไปที่ 2XR Studio อีกครั้งเหมือนกัน แล้ววันนั้นนะคะ ก็เป็นวันที่ประทับใจมากเลยเนาะที่เป็นวันประกาศผลของพวกเราว่าพวกเราเนี่ยได้เป็น True 5G Special Unit นะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ True ค่ะ
อันนี้ใครอยากจะ
มีเสริมไหมคะพี่ก้อยได้ไหมพี่ก้อยได้ไหม
แต่ว่า
ความผูกพัน
ความผูกพันจริงๆอ๋อจริงๆคือจริงๆบังเอิญมากเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็แบบมีความผูกพันแบบก็ใช้แบบบริการของ
ไม่ใช่ถูกไหม
True มาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งพอได้มาเป็น True 5G Special Unit ก็ยิ่งแบบรู้สึกแบบเหมือนยิ่งแบบได้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นไปอีกก็เลยรู้สึกว่าโอ้แบบเหมือน True เริ่มมาแบบมีเหมือนแบบมาเป็นเพื่อนสนิทในชีวิต <laughs> ก็ตามชื่อเลยค่ะ Close Friend ก็เหมือนแบบมีเพออยู่ข้างๆแล้วก็รู้สึกสบายใจค่ะ
นั้น
หนูก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าตรงตามสโลแกนของเราก็คือหมายถึงว่าชื่อวงของเราก็คือเพื่อนสนิทหรือว่า Close Friend นั่นเองก็คือเราไปไหนแล้วก็มีทรูอยู่ข้างๆตลอดค่ะ
ก็อุ่นใจที่มีทรูอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็ในเพลงรักที่แท้ทรูเนี่ยก็เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาคบกับเรา
ใช่
แล้วก็เข้ามาคบกับทรูค่ะ
อ่ะฝากถึงช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะแฟนๆจะติดตามเราได้ที่ไหนบ้าง
ก็ LastIdol Official นะคะเป็นแฟนเพจใน Facebook แล้วก็ Instagram เลยค่ะ search ว่า LastIdol Thailand นะคะ แล้วพวกเราก็มีโซเชียลมีเดียส่วนตัวกันด้วยนะคะสามารถ search ชื่อพวกเรานะคะ .lastidolth ได้เลยค่ะ หรือว่าใน Facebook นะคะ ก็เป็นแฟนเพจชื่อของพวกเรานะคะ LastIdol Thailand ค่ะ
ที่ขออีกทีหนึ่งโชว์แท้หรอกพี่อ่ะคบกับครูดียิ่งกว่าเร็วแหละเอาครบแรงแล้วแบบพร้อมกันนะคะต้องโยนไป
ได้
คบกับ True ดียิ่งกว่าเร็วครบแรงล้ำ
งั้นเราต้องมาใกล้ๆกันนะ
โอเค คบกับ True ดียิ่งกว่า
แล้วก็ทำนี้
โอเค
โอเคอ่ะช่วยกันถือ
เอาแบ่งไมค์ไปฝั่งนู้นไหม
อ๋อโอเค
เร็วครบ
แรงล้ำได้เลยค่ะให้คุณโอลิเวอร์ช่วยด้วยนะคะ
แรงล้ำ โอเคครับ
พร้อมกันดีกว่าค่ะ พร้อมค่ะ
คบกับ True ดียิ่งกว่าเร็วครบแรงล้ำ
พบกับทรูดียิ่งกว่าเร็วครบแรงล้ำ